ซึ่งทุกคนก็น่าจะทราบกันดีแล้วนะครับว่าตอนนี้เกม Arena Breakout ครับมีอีเวนต์ใหม่ก็คืออีเวนต์นี้ โหมดกำจัดครับ ซึ่ง
Wow.
เป็นด่านเหมืองในพื้นที่ต้องห้ามครับ เราดูกันว่าต้องใช้อะไรกันบ้างก็คือ
Okay.
มีค่าเข้าก็คือใช้ตั๋วครับ หรือจะเป็น สามหมื่น โคเอนครับในการเข้า ก็เหมือนจะมีแค่นี้มั้งซึ่งวันนี้ผมก็จะไปลองเล่นไอ้ด่านนี้ดู มันจะเป็นยังไง ก่อนรับชมก็ กดไลค์ให้หน่อยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม งั้นไปดูกันเลย ถ้าเกิดจะให้ผมเดาก็ด่านนี้จะน่าจะเป็นด่านประมาณว่าให้หาของในแมปแล้วก็ยิงกันแน่เลย น่าจะนัวอยู่นะ แต่ว่าแบบมันใหญ่นั่นเดียวสิ ไม่รู้ว่าคนมันจะเยอะหรือเปล่า ลองดูกัน ซึ่งตานี้ก็เป็นตาแรกเลยนะ ไม่รู้ว่าเล่นยังไงด้วย เออ ถ้าเล่นผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยละกัน เพราะด่านนี้ก็ไม่ไม่ค่อยเล่น ยังไม่รู้แมปด้วยซ้ำตอนนี้ อ่า ไม่ทำอะไรอยู่ดี ก็น่าจะให้ฟาร์มของตามปกติแหละแต่แค่เริ่มมาเป็นปืนพกทุกคนนะ ไหน ของปืนยังไง ใช้ของดรอปอย่างไว ไม่เสียเท้า อุ้ยโหฟาร์มอย่างไว ซึ่งช่วงแรกก็ไม่มีอะไรครับ ก็ ฟาร์มใครฟาร์มมันครับ ก็อย่างที่เห็นครับ ฟาร์มของโคตรไว ซึ่งผมคิดว่าเกมเกมนี้ให้มันจะให้เราฟาร์มของแล้วก็ไปยิงกันครับ
Okay.
ซึ่งผมบอกเลยนะว่าปัญหาเรื่องการเจอคนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ผมบอกเลยเจอทีคือเจอโคตรเยอะครับ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันต่อได้เลยครับ อุ้ยเกาะ เฮ้ยปืน นี่แหละของดี แล้วปืนอยู่ไหนฮัลโหลหรือมันมันไม่มีปืนให้หรอ ต้องมีสิ เออเฮ้ยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วกระบอกแรก เอ็ม พี ห้า เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เจาะอะไรอะ ฮะ สุดเลยปะ ศูนย์หนึ่งโอ้โห นั่นแหละครับ เกมนี้ก็เขาก็จะให้แค่มาแค่กระสุนหนึ่งไม่ไม่ก็สองครับ ซึ่งถ้าจะได้กระสุนที่ใหญ่กว่านี้ก็ ไปนั่งเก็บ airdrop เอาแล้วกัน ซึ่ง นั่นแหละนะ มันไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่
Okay.
ผมบอกเลยนะ อันนี้เกมแรกของแท้คือ ตายเร็วตายง่ายตายโง่ลงหมด
Okay.
เออ ไหนอะ ผมก็เสียวเป็นนะเว้ย ซึ่งตรงนี้ก็ผมก็จะทำการเดินข้ามสะพานไปครับ ไปเมืองฝั่งตรงข้ามครับ ซึ่งก็มีเหตุการณ์อะไรเล็กน้อยครับ เป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลย เฮ้ยกล่องเหลือง มักจะมีของดีในกล่องเนี้ย
Wow!
เบนเดด เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้นี่ดีแล้ว หนึ่งตัวนะนี่มีสองสองเสียง ลีคันเตอร์ ต้องกลัวนะ
I just wish you knew.
ตาย
Wow!
ต้องหาปืนเพิ่มมาไม่พอ มีกันหน้ากี่ตัวเนี่ย ไม่ตายหรอ เทียน
Nope. Nope.
เชี่ยสมมติ สมมติสมมติยา เฮ้ยโอ้โห แล้ว เพิ่มเพิ่ม อะไรเนี่ย ปืนอยู่ไหนหมด อย่าอย่าเฮ้ยนี่นี่ มาแล้วมาแล้ว มาครับละ No, no. หมดโอ้โห อย่างเดือด อะไรวะเนี่ย ผมบอกแล้วแม่งเดือด แม่งเจอแต่ทีโอ้โหเจอเป็นกองทัพเลยคนซึ่งตอนจบเกมยิ่งหนักกว่านี้อีก ทุกคนครับไอตัวเครื่องอันเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ เป็นเครื่องส่งสัญญาณอะไรอย่างนั้นอ่ะ คุณจะรู้มันคืออะไรก็ช่วยเม้นหน่อยครับ หลังจากนี้ผมก็จะไปฟาร์มครับเพราะเห็นว่าศัตรูได้เดินออกไปแล้ว ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ไม่น่ามีใครแล้ว เยอะ เราเก็บของ โอ้โหตายเลยว่ะ มีคนมา เรียบร้อยครับตรงนี้ผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาเหมือนกันนะเออเอาสะดุ้งเลยตรงนี้ <laughs> โอ้โห โอ้โอเค เข้าใจแล้ว คราวนี้ก็ต้องระวังขึ้นต้องเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนโอ้โหเมื่อกี้ก็รู้นะมีคนอยู่ใกล้ๆแต่ก็ยังฟาร์มของอยู่เออ ไหนเนี่ยโอ้แถวนี้มีบ้านเลย มีฟาร์มไหนเนี่ยโอ้ยไงเจอแล้ว ตามเคยครับเริ่มเกมมาก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไปนั่งฟาร์มของเฉยๆครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมก็ไปเจอกล่องปริศนากล่องหนึ่งซึ่งข้างในของโคตรดี ขอไปเบิดนี้ กล่องอาวุธกูดิอุ้ย ของเต็มเลย แม่ ข้างในนี้มีทั้งปืนทั้งยาทั้งกระสุนทั้งกระเป๋าทั้งเกราะทั้งเกราะสีด้วยทั้ง กุญแจปริศนาไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน โอ้ย ขับยังไงเนี่ย เออส่วนเพื่อนจะรู้ทำให้เรามีอะไร โอ้โห ขับเป็นไงของเองนี่ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวอะเนี่ย เนี่ยคืออะไร วิ่งไปเองเลยอะ เฮ้ย ออกไปแล้วเหรอ ไม่ทันเพื่อนวะ นั่นแหละ ผมจะลงมาจากรถทำเพื่ออะไร ในเมื่อเพื่อนขับรถไปถึง ก็เมื่อกี้คิดว่ารถความขยับไม่ได้เลยลงมา โอ้โห เปิดจุดอื่นได้บ้างนะ มีอะไรบ้างนะไม่ทันไม่ทัน โอ้โห ไวเกิน ดูของเหลือดิ นี่แปดห้าห้า น่าปวดขาตั้งก็ดี เฮ้ยไอเวน โอ้ไปละ มันเอาอีกแล้ว แม่ เห็นผมฟาร์มของนิดหน่อยก็รีบไปเลย โอ้โห ผมมาถึงช้านี่ อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไอ้นี่ก็ขับรถทิ้งผมเลย แต่ว่าระหว่างที่ผมกำลังวิ่งไป ผมก็ได้เจอเหตุการณ์ครับ อยากรู้ว่ามีอะไรก็รับชมกันต่อได้เลย ต้องหารถเองเองอีก โอ้โห ตรงนู้นคืออะไรอ่ะ โอ้โหไปดู แต่ตอนนี้หารถก่อน คือวิ่งไม่ไหวแน่ละ รถ มีคนด้วย ไปเก็บไอ้แบบนั้นเลย ที่นั่นเราก็มี น่าจะได้เล่นจังหวะเนี่ย เฮ้ย ตาย ไหนวะ ไม่รู้อะ ตายอันนี้ น่าจะมีอีก ซึ่งหลังจากที่ยิงเสร็จใช่ไหมครับ ผมก็ได้ทำการ reset กระสุนก่อนครับ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ย มันได้ยินเสียงรถอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่ายังไม่ขับไปไหน เพราะว่าเมื่อกี้รถมันดับ ซึ่ง มันต้องสตาร์ทรถก่อนถึงผมจะได้ยิน ฉะนั้นมันน่าอยู่แถวนี้แหละครับ รับชมกันต่อได้เลย โอ้โหเกือบตาย คือตรงนี้ผมยิงไหวได้ไงก็ไม่รู้นะ แม่งโคตรฟุก โอ้โห ถ้าเกิดว่าอีกตัวลงมารถแต่ตั้งแต่แรกอ่ะผมน่าจะตายไปแล้ว อันนี้คือโคตรโชคดีนะ หลังจากนี้ก็จะวิ่งไปฟาร์มของครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีแล้วหรอก ก็มีของที่เก็บๆมานี่แหละ ซึ่ง ผมก็ได้พาเพื่อนอีกคนนึงขับรถไปจุดทางออกครับ ซึ่งใกล้หมดเวลาละตอนนั้นอ่ะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย แล้วก็ มีปัญหาเล็กน้อยครับ เกิดจากปัญหาของคนไม่รู้แบบ มันจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลย
ไปไหนบ้างวะเนี่ย ไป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  ขับได้ไหม ได้ครับ ได้ครับ โชเฟอร์ผู้นี้จะพาไปส่ง กำลังแบบศึกษาเส้นทางอยู่ อ่ะ เย้ย แล้วตรงนี้ขึ้นไงวะเนี่ย ต้องอ้อมขึ้นนี่เหรอ อาจจะใครก็ได้ เอาไม่ตรง
เอาจริงปะคือตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะ คือวิ่งทะลวงไปเลยอะ คือตายไงก็ช่าง ขอแค่ได้เล่นแต่ตอนเนี้ยคิดแค่นี้จริงๆอะ
ว่า ไอ้เหี้ยเอ้ย ออกแค่ตีเดียวแน่เลยจากทรงละ
โอเคเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดจะเห็นผมเล่นอะไรแบบนี้ก็กดไลค์เข้ามาครับ เจอกันคลิปนะครับ บ๊ายบาย